น็อกตัวหนึ่ง
หมด
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว หลังขึ้นหลังขึ้น
กูเนี่ยรอตกแล้วนะ
เออกูกำลังไปเติม
ไม่อยู่หน้ากูเลยสองตัว
เดี๋ยวดูเนินได้
น็อกสองแล้วเหลือตัวเดียว
กูลงมาปั๊มยา
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
อยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่หาไม่เจออันนี้กูซ้ำอยากขึ้นรถจะหนี
ระวัง
มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วบอส
ขวา F ดูคิวฟีดด้วยนะ
เออหาไม่ได้
มี เอ็ม จี มีมี เอ็ม จี มีธีรทรฟ้า
ต้องไหนวะตอง
ไอ้หน้าหน้าในหลุมพี่ในหลุมในหลุม
ในหลุมเลยอยู่หน้ากูเนี่ย
ติด
ติดไฟกูวะ
ไม่ต้องรีบเล่นมา
เอาได้เปล่า
มันติดไฟ
ไอ้เหี้ยมันนอนชิดมาตองโทษวะ
เนี่ยกูถึงบอกต้องเช็คก่อนไอ้เหี้ย
เออมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันนอน
ข้างบน เอ็ม จี กับอันนี้เสียกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
พี่ขออย่าน้ำนะตอง
เออตรงนั้นไปตีเดท
เดทครบป่ะ
ครบครบ
ครบครบยังไม่เห็น
เราต้องรับเดทหาเนี่ยรับเดทด้วย
ดูซ้ายอยู่
ถ้ากูได้เล่นเนินเนี้ยโคตรสวยเลยแต่มันเปิดขวา กูหาตัดก่อนพอย
เราไม่ต้องฝืนยิงเล่นนะเฮ้ย
ต้องหินเจ็บต้องหินน็อกต้องหินน็อก
ไม่ต้องฝืนเล่นนะ
เออตัดตัดตัดแค่เดทเทพอ ปล่อยฟูเซนไป เซนเจ็บอยู่หลังหินนี้
รับไหวแล้วไหวอย่างงี้เรารับสบายเลย
เออเราตัดตัดพอ
ตอนพี่เดินจากซ้าย
เออ มองขวา
ล่าสุดเขาอยู่ซ้ายขอบวงเลยอ่ะ
กูโดนต้นไม้ปิดเยอะจัง
สองตัวเลยซ้าย
เดินเดินขึ้นแล้วบอกกูนะกูจะได้เดินขึ้นพร้อมกัน
จะถึงละ รอให้เว้นขึ้นอ่ะกูโผล่พร้อมกัน มาให้เว้น
เคลียร์ตรงกูเคลียร์
ไม่เจอ
เดินขึ้นแล้วเช็ค
เฮ้ยกลับกลับเดี๋ยวแล้วน่ะ
กลับไปเอารถแล้วน่ะ
เดี๋ยวเราเดินซัดแล้วเล่นเนินนี้เอาเว้ยเนี่ย
เ
เดินขึ้นซัดเล่นเนินนี้เอา
เคลียร์ว่ะ ตอนเดินขวาเลยตองตอนเดินขวาเลยเล่นซ้ายให้
ค่อยๆเล่นนะกูต้องดูกูต้องดูที่ขวาด้วย
มายิงกู ถอยดีกว่า
ขวา
กูถอยแล้ว ไอ้พลอยกูถอยนะ
เออ
มึงฟังกูนะฟูเซนมันกำลังวิ่งขึ้นมาตรงนี้กราฟส้มกู ตัวหนึ่ง
ไอ้บอสเตรียมถอย
อาจจะเล่นมาร์คสี่
ตัวสุดท้ายของฟูเซนอ่ะเออ
ถอยเลยถอยเลย
มาร์กูคือตัวสุดท้ายของฟูเซน
หมดแล้วหมดแล้วอันนี้คือ เอ็ม จี เขาน่าจะชนะมา
มองจากขวาสุดนี่ก่อน
เมื่อกี้เจ้าแมนน่าจะเป็นคนเดียวขับรถไปรวมเพื่อน
ตรงนี้เป็นหลุมตรงนี้เป็นหลุมเล่นได้อะ
มาเดินมาเดินเช็คกับกูหน่อยเคลียร์กับกูหน่อย
แล้วกูดูซ้ายอยู่มอน
ระวังตีฟูเซนด้วยนะพวกมึงอ่ะ ที่กูกราฟอ่ะ กูก็หาอยู่กูช่วยหาอยู่ เจอแล้วกูเจอแล้วมันวิ่งไปขวาฟูเซนอยู่นี่อยู่นี่ ตายแล้วฟูเซนตายแล้ว
จะได้เทรดอ่ะ
จะได้เทรด ได้เทรดต้องเล่นซ้ายต่ำแน่นอน
ไอ้โบนั่งบนหลังคาน่ะไอ้โบอ่ะ
สาม
ไม่เป็นแต่งรถเอาไว้บังในวิธี
มึงเอาเล่นเลยเล่นเลยตองพี่จะเดินมาเช็คตรงนี้ก่อน
บนหลังคาเห็นปะ นิ่งคือเอาเลยนะเบนติ๊กหนึ่งอ่ะไม่ยืนกูได้ปะ น่ะ
มามากูยิงด้วยกูยิงด้วย
เอานะสามสองหนึ่ง
เออกูต้องลงก่อน
ต้องลงละ
มาดูเดินหน้าแป๊บมันเป็นตี้เพอร์มูนะเต็มตี้นะ ไว้สี่อ่ะ
เอสไปช่วยหลังด้วยกูดูเอง
ล็อกอยู่ตัว
ใครยิงเรามา
ประมาณเนี้ยประมาณนี้ mark สาม mark สาม
เขายิงเขายิงโดนต้นไม้อ่ะเขายิงใครให้เราเปล่า
เขายิงกูเขายิงกูเขายิงกู
เขาอยู่เขาอยู่แถว mark สองเลยตองมีตัวใกล้ด้วย
เออเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว mark สามอ่ะสองคันเลยรถอ่ะ
เออคุณจ่อยามแล้วอ่ะ
สามคนทำต่ำแล้วนะ F F W เนี่ย เฮ้ยเราเล่นข้างบนได้อยู่เนี่ยเราต้องรอซัดกับ F W เว้ยกูว่าเนี้ย เล่นซัด F W นะเราอ่ะ
โอเคโอเค
มึงไปชิดเนินได้ป่ะไอ้ตอง
เออกูกำลัง
เหมือนมีคนนึงอยู่หินหลังหินติ๊กหนึ่งกูนะเว้ยหลังหินไกลนู่นเลย
ติ๊กหนึ่งอ๋อโอเคเนินบ้านใช่ปะโอเค หินเนินบ้าน
เอ็มซีเรากูขาด
หินซ้ายบ้านอู่
ปีอ่ะ
ไอ้เบนซ์ไม่ช่วยเล่นนั่นเลย
มอไซค์อยู่ใต้บ้านเออบ้านอู่ ใช่ใช่บ้านอู่ต้องรอก่อนไอ้บอสระวังขวาขึ้นมาตบ
ระวังเดทเทดด้วยนะ
รอเดทเทดขึ้นมาตบบอส
ไอ้ไม่ได้ขึ้นสูงนะเนี่ยมันเปิดเพอร์โมนะ
ไม่ต้องเล่นอะไรเลยเราอ่ะ
เออ เดี๋ยวเล่นตามวงเลยนะ
เออ
เดี๋ยวจะดูเดทเทดอย่างเดียว
อย่าลืมเอารถ
เพิ่มเจ็บ กูกดไว้ให้แบบว่าให้มันรู้ว่ากูดูอยู่ตลอด
เออเออ ระเบิดสองลูก
ไอเปิมสโมกจะขึ้นมาข้างบนอาจจะวิ่งมาหาเรา
ไม่ได้
เออมันอาจจะวิ่งมาหาเรามันอาจจะวิ่งมาหาเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างบน
เออยังยังเอฟช่วยดูบอกไอมอนหน่อยเอฟเราดูบ้านอู่ให้หน่อย
โอเคโอเคโอเค
ส่วนละอู่อะ
ไม่น่าขึ้นมา
น่าจะโดนนัดนึง
เนินหน้าก้อนหินอะหน้าพี่เบนซ์เลยอะ
นั่นหินอะมาสามเลย
อ่าฮะนั่นแหละ
กูเดี๋ยววงแล้ว ตอนเดิน
หลังหินนะไปเว้นเน็ตไปหินดิ
โอเค
สองคันมอไซค์ด้วยคันนึง
ระวังโดนเน็ตตายนะเราอะ เอ็นเอ็นต้องรับเพราะหมดตี
น็อกตัวหนึ่ง
น็อกสองน็อกสอง
น็อกสองน็อกสอง
กูปั๊มยาอยู่แป๊บนึง
เดี๋ยวตัวเดียวปะ
มีแฟดปลาแฟดโถมไปก่อนเลย
เห็นแล้ว
มาตรงต้นไม้ขอบ
ต้องมีคนมาช่วยกูแล้ว
โดนไฟ
มีแฟดโถมปะตองแฟดโถมสามลูกแล้วก่อน
มีมีมี
แฟดโถมไปก่อนแฟดโถมไปก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ก็เด้อกูเลยมา
หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะแฟดวัว
มึงเล่นขวาหินตอง
เออ
โถมาแล้วนะเล่นก่อน มันอยู่นอกวงอ่ะตรงมันอ่ะ
ซ้ายขอบวงตัว
กูโดน
กูโดนแฟดแป๊บนึง
สายสโมกสายสโมกสายสโมกต้นไม้
มันเรากดซุนอยู่
อยู่ในสโมกกูเลย
กูปั๊มยา
สโมกต่อสโมกต่อ
ตรงนั้นหลบได้นะ
ปั๊มยาก่อน
สโมกอีกสโมกอีก
เดี๋ยวมองให้เดี๋ยวมองให้
เล่นเล่นด้วยเล่นด้วย
เอ้ยชุบนะชุบนะ
ชุบเลยชุบเลยกูกูระเบิดเบรกให้
กูสโมกวอลให้แล้วนะเราต้องเล่นกับเขานะอันเนี้ย
ต้องฆ่าเขาป่ะเราต้อง
ใช่เราต้องฆ่าไอ้วิว
ต้องฆ่าเขา
เนี่ยมันกำลังจะเดินมา โดนเอา
เดี๋ยวเราขับ
ปั๊มยานะ
ระวังเน็ต
รถเหลือกี่คันเนี่ยคันเดียวอ่ะ
คันเดียว แค่บอก
น้องหนึ่งแล้ว
ห่วงไม่เอา
โอ้ยติดหัวไอ้เหี้ย
ติดแฟลชติดแฟลช
ติดแฟนเหมือนกัน
ตัว
โอ้โหมีที่หลังขึ้นมา
จุ่มวงแล้วเว้ย
ตายหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หลังขึ้นหลังขึ้น โอ้ยเหี้ย